อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์มันก็ต้องเริ่มต้นจากการไลฟ์สดนั่นแหละ
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะ OLY MOMMY มาแล้วค่ะ หลายๆคนนะคะอยากเริ่มต้นอาชีพแม่ค้าหรือว่าพ่อค้าออนไลน์นะคะ หลายๆคนก็คิดว่าเราจะเริ่มต้นกันยังไงดี อันดับแรกเลยนะคะ อย่างที่เคยบอกบอกกันไปแล้วในคลิปก่อนๆนะ ถ้าเราอยากจะขายของให้ได้และให้ดีสิ่งแรกที่เราควรทำนั่นคือ การสร้างตัวตนของเราเองค่ะ เพราะว่าการสร้างตัวตนของเราแล้วนะคะ พอวันนึงที่มีคนติดตามหรือคนเริ่มรู้จักเราเนี่ย ไม่ว่าเราจะขายอะไรนะคะ ขายได้แน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เริ่มเลยค่ะ หากยังไม่มีสินค้าอยู่ในมือนะคะ เราก็เริ่มที่จะสร้างตัวตนได้โดยการง่ายๆเลยไลฟ์สดก็ได้ทำคลิปก็ได้นะคะ แต่ว่าการไลฟ์สดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเพราะอะไร คุณไม่ต้องไปนั่งตัดคลิปอะไรให้มันวุ่นวายเลย แค่ออกมากดกล้องตึ้งใน Facebook นะคะ แล้วก็ไลฟ์สดออกมาได้หรือว่าใน YouTube ก็สามารถสตรีมมิ่งได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนบอกว่ากลัวเหลือเกินกับการไลฟ์สดไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะทำยังไง ข้อแรกก่อนเลยนะคะ คุณกลัวอะไรคะ คุณกลัวหน้าของคุณเองนี่แหละคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่คุณไลฟ์สดคนที่คุณจะเห็นก็คือมีแค่คนเดียวเท่านั้นคือตัวคุณเองค่ะ หน้าคุณเองนะคะที่คุณจะเห็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณกลัวหน้าคุณเองเหรอคะ อย่าไปกลัวค่ะ อย่าไปกลัว ยกเว้นหน้าคุณจะน่ากลัวนะคะ แต่ใครจะกลัวตัวเองคงไม่มีใช่ไหมคะทุกคน การไลฟ์สดนะคะทุกคน หลายคนบอกว่ากลัวจังเลยไม่กล้า ไม่รู้จะทำยังไง เริ่มต้นง่ายๆเลยนะคะ เราอาจจะฝึกพูดหน้ากระจกก่อนก็ได้ หรือว่า กดไลฟ์สดไปเลยค่ะทุกคน เริ่มต้นเรื่องมานะคะ อาจจะฝึกจากการเริ่มต้นแนะนำตัวตัวเอง อาจจะเอาเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่พบเจอมาในวันนี้นะคะ เป็นการนำเสนอฝึกไปเรื่อยๆค่ะทุกคน จากนั้นนะคะก็ค่อยๆออกมาให้ความรู้เพิ่มเติมอ่าหรืออาจจะนำเสนอสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้นะคะ คือพูดง่ายๆอย่าไปขายแบบโจ๋งครึ่มซะทีเดียว ค่อยๆตะล่อมค่อยๆตะล่อมไป เริ่มให้คนรู้จักเราเยอะเมื่อไหร่ เมื่อนั้นมีคนติดตามมากเท่าไหร่ ขายอะไรขายได้แน่นอน หรือไม่นะคะ คุณก็เอาชีวิตประจำวันของคุณนั่นแหละค่ะ ออกมานำเสนอนะคะ คือสร้างความชินให้กับตัวคุณเอง ไม่ว่าตอนนี้คุณอาจจะซื้อข้าวมากิน คุณก็อาจจะนั่งอธิบายวันนี้ฉันกินอะไร กินก๋วยเตี๋ยวโชว์คนไป หรือว่าไปเที่ยวไหนก็อาจจะเอากล้องนะคะ ออกมาไลฟ์สดโชว์เลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนยังไงนะคะ สร้างความเคยชินให้กับตัวเราเองก่อนค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆชินกับมันนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มที่จะไม่อายแล้ว จากนั้นนะคะเราค่อยเริ่มหาคอนเทนต์ต่างๆ เริ่มให้ความรู้คนบ้างนะคะ หรือว่าเริ่มจะเอาผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะนำเสนอขายเนี่ยออกมาใช้ออกมาโชว์เนาะ พอคนเริ่มเห็นเราบ่อยๆนะคะ คนก็จะเริ่มที่จะจดจำแล้วก็เริ่มที่จะติดตามเราค่ะ เห็นไหมคะว่าการไลฟ์สดเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะเราไม่เห็นใครทั้งนั้นนะคะ เห็นแค่ตัวเราเอง ฝึกทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าทุกๆคนที่ออกมาไลฟ์สดนะคะ ครั้งแรกที่เขาไลฟ์สดเนี่ยก็อาจจะไม่มีใครดูเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปหากวันนี้คุณไลฟ์สดแล้วยังไม่มีคนดู ทำไปเรื่อยๆค่ะ ถือซะว่าเป็นการฝึกฝนนะคะ วันหนึ่งรับรองเลยค่ะว่าเมื่อมีคนติดตามคุณแล้ว คนดูจะเพียบทีเดียวละค่ะ ก็คิดซะว่านะคะ ทุกคนจะเอาวิธีการง่ายๆนี้ลองไปทำลองไปฝึกฝนกันดูนะคะ รับประกันค่ะว่าทำตามทำได้แน่นอนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม OLY MOMMY ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะ เอาไปฝึกฝนทำกันนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ